ครับ หาห้องยากเหมือนกันแล้วเนี่ย มาใน M M แปด นะ คอมแบทสีเงิน โดนลอยหลัง มันก็ได้จบแล้วหน้าต้องมีเกมหนึ่ง เด็ดคู่ โอ้โหเอเอ
Double kill.
เฮ้ยหยุดแล้ว โอ้โห หลังก็มีหน้าก็มีไม่รู้จะไปไหน ปืนยิงไม่โดนแน่ๆนะครับเนี่ย เออ
Headshot. Double kill.
เฮ้ยพี่เอ้ย พี่เขาพี่แกออกมาพอดีเลยสุดเค โอ้ยสัตว์ยิงกูโดนเนี่ยทนาย โอ้โหเฮียนึกว่าด้านซ้ายมันก็มีตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ปีกว่าหมดอะ โอ้โหหลังก็มี ที่อะไรวะเนี่ยยิงตัวตายอีกตัว ยิงไม่ตกสักนัดเลยเค เอ็กเอ็มแปดผมเล่นไม่เก่งเลยว่ะ โอ้โห มันก็ยังมายิงกูได้นะ โอ้โหไอ้เหี้ย มันมั่วจังวะ แล้วก็มีเกมครับผมแม่งนัวชิบหายเดี๋ยวมันยิงมันมั่วซั่วเลยเนี่ย แม่งยิงยากจัดเดี๋ยวมีเกมหนึ่งแก้มือแก้มือ ได้ไหมใกล้จบแล้วเล่นแล้วแล้วแล้วถ้าเราเล่นได้ ให้ที่นั่งด้วยรวยจัด กูนั่งยิงก็แล้วนะถ้าเล่นมันโดนนะไม่มานั่งที่อื่นแล้ว เนี่ยเอ้ยมีคนเกิด ยิงยังไงวะ เอ็ก เอ็ม แปด ไม่เข้าใจการยิงอ่ะ พี่พี่เทนพี่ พี่ก็เดือดเกิน เฮ้ย มีตัวมาอีกตัว อะไรวะโอ้โหข้างหลังก็มีอีก ดีนะปาหน้าปาระเบิดดักไว้ โคตรนัว ตัวนี้ก็เทิงเทิงกว่า เฮ้ย ทุกครั้งเลย โอ้โห โอ้โหมีหน้ากูหงอนเลย โอ้โห ตายเหี้ยทีเดียวกูหลับ ไม่ตายให้กูด้วยอีกตัวหนึ่ง จบเฮ้ย เอาไว้เกมหน้านะครับผมเล่นไม่ดีเลยเอแปดผมเล่นไม่เป็นเลย เจอครับบ๊ายบายบ๊ายบาย